เช้าหนึ่งของชีวิตมิใช่เพียงการลืมตาตื่นขึ้นมาเพื่อดำเนินวันใหม่ หากแต่เป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดไปสู่โอกาสแห่งบุญ และความดีงามที่สามารถสร้างขึ้นได้โดยไม่ต้องเสียทรัพย์ ไม่ต้องแสวงหาสถานที่อันไกลโพ้น เพียงแต่รู้จักตั้งจิตให้ถูกต้อง บุญนั้นก็ย่อมเกิดขึ้นอย่างมากมายเกินกว่าที่ใจจะนึกถึง พระพุทธองค์เคยตรัสสอนไว้ว่าจิตที่เป็นกุศลย่อมเป็นหลักฐานของบุญทั้งปวง หากจิตเราตื่นมาแล้วเต็มไปด้วยความเมตตา ความกตัญญู และความตั้งมั่นในธรรม บุญนั้นย่อมยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญภายนอกนับพันนับหมื่นครั้ง เพราะบุญแท้จริงไม่ใช่เพียงการถวายสิ่งของหรือไปประกอบพิธีกรรม หากแต่คือการชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเราตื่นเช้า หากตั้งจิตให้เปี่ยมด้วยเมตตา ระลึกถึงพระรัตนตรัย และหมั่นปลุกเร้าใจให้เดินบนหนทางแห่งธรรม สิ่งเหล่านี้ย่อมกลายเป็นแสงสว่างนำพาชีวิต เปลี่ยนความมืดมนให้กลายเป็นความแจ่มใส เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นปัญญา และเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ บุญนั้นไม่จำกัดอยู่แค่การไปวัด ไม่จำกัดอยู่แค่การถวายสิ่งของ แต่เกิดขึ้นจากใจที่ประกอบด้วยศรัทธาและความดีงาม เพราะเมื่อจิตตั้งอยู่ในทางที่ถูก แม้ยังมิได้ก้าวเท้าออกจากบ้าน บุญก็เกิดขึ้นแล้ว ยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับพันครั้ง และบุญนั้นจะค่อยๆหล่อเลี้ยงหัวใจ ส่องสว่างออกไปยังชีวิตและผู้คนรอบข้าง ลองคิดดูสิครับ หากทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาแล้ว ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย และตั้งใจจะไม่เบียดเบียนใคร วันนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังบุญ เต็มไปด้วยความสุขสงบ แม้เจออุปสรรคหรือปัญหา ใจก็ยังคงมั่นคง มีแสงแห่งธรรมคุ้มครอง นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจน ว่าบุญใหญ่ที่สุดอยู่ที่จิต มิใช่อยู่ที่พิธีกรรม และมิใช่อยู่ที่สถานที่ หากแต่เป็นความตั้งใจจริงในการฝึกจิตให้สะอาด ให้เปี่ยมด้วยคุณธรรม เมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การรีบคว้าโทรศัพท์ หรือเร่งรีบไปตามกิจวัตรประจำวัน แต่ควรหยุดใจเพียงชั่วขณะ หายใจลึกๆอย่างสงบ แล้วตั้งจิตให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะทุกลมหายใจยามเช้าคือของขวัญจากธรรมชาติ และคือโอกาสอันล้ำค่าในการสร้างบุญตั้งแต่เริ่มวัน พระพุทธองค์สอนให้เราตั้งสติ รู้เท่าทันกายและใจ เพียงแค่รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า รู้ว่าเรากำลังหายใจออก ใจเราก็สงบขึ้นทันที และความสงบนี้เองคือหลักฐานของบุญ เพราะจิตที่สงบเป็นจิตที่สะอาด และจิตที่สะอาดก็พร้อมจะงอกงามไปสู่ความดีทั้งปวง จากนั้นให้เราระลึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยใจอ่อนน้อม เปรียบเสมือนเรากำลังกราบลงในหัวใจตนเอง การระลึกเช่นนี้จะทำให้ใจเราเต็มไปด้วยศรัทธา เต็มไปด้วยพลังแห่งความดี และเป็นการเชื่อมโยงตนเองเข้าสู่กระแสธรรมที่ไม่เสื่อมคลาย เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จงแผ่เมตตาออกไป เริ่มจากแผ่ให้ตนเอง อโหสิกรรมให้กับตัวเรา ให้อภัยในสิ่งผิดพลาดที่เคยทำ แล้วค่อยๆขยายออกไปสู่ครอบครัว คนใกล้ตัว และสุดท้ายคือสรรพสัตว์ทั้งหลาย การแผ่เมตตาเช่นนี้คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่ได้ใช้เพียงวัตถุสิ่งของ แต่ใช้พลังจิตอันเปี่ยมด้วยความรักและความกรุณา แล้วเราจะสัมผัสได้ว่าเพียงไม่กี่นาทีแรกของเช้า ใจเราก็เบาสบาย เหมือนถูกชำระด้วยสายน้ำแห่งธรรม เหมือนมีแสงสว่างส่องลงกลางใจ และบุญนั้นก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ก้าวออกจากห้อง นี่คือบุญที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับพันครั้ง เพราะเกิดจากการขัดเกลาจิตอย่างแท้จริง อย่าลืมว่าบุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาจากที่อื่น แต่บุญอยู่ที่ใจของเราเอง หากใจเรามีเมตตา มีศรัทธา และมีสติ บุญก็ย่อมเกิดขึ้นทุกลมหายใจ และเมื่อบุญเกิดขึ้นตั้งแต่ยามเช้า ทั้งวันของเราก็จะเปลี่ยนไป ทุกสิ่งที่พบเจอจะมีมุมมองใหม่ ทุกอุปสรรคจะกลายเป็นครู และทุกความสุขจะกลายเป็นกำลังใจให้เราเดินไปในเส้นทางธรรมต่อไป การตั้งจิตดีๆยามเช้า ก็เปรียบเหมือนการตักน้ำใส่ภาชนะทีละหยด แม้น้ำหยดเล็กๆจะดูน้อยนิด แต่เมื่อทำทุกเช้า ทุกวัน น้ำก็จะค่อยๆสะสมจนเต็มภาชนะ และกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ ฉันใดก็ฉันนั้น ใจที่ตั้งไว้ในทางธรรมทุกเช้า แม้เพียงสั้นๆ บุญก็จะสะสม หล่อเลี้ยง และขัดเกลาใจเราให้ผ่องใสยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ในทางตรงกันข้าม หากตื่นมาแล้วจิตเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยความโกรธ ความเร่งรีบ ก็เหมือนเราปล่อยให้หยดหมึกดำหยดลงในน้ำใส แม้หยดเดียวก็ทำให้น้ำขุ่น และหากสะสมทุกวัน ใจก็ย่อมมืดมัว แต่หากเราตั้งจิตดีๆทุกเช้า ก็เหมือนการเติมหยดน้ำใส ค่อยๆล้างความขุ่นมัวออกไป และทำให้ใจเรากลายเป็นน้ำใสสะอาดที่สะท้อนแสงแห่งธรรมได้ชัดเจน พระพุทธองค์เคยเปรียบเอาไว้ว่าจิตคือหลักฐานของการกระทำทั้งปวง หากจิตดี วาจาย่อมดี การกระทำย่อมดี แต่หากจิตเศร้าหมอง ทุกสิ่งที่ตามมาก็ย่อมเศร้าหมองไปด้วย นี่เองคือเหตุผลที่ท่านจึงสอนให้เราเริ่มวันด้วยจิตที่ตั้งอยู่ในทางกุศล เพราะเมื่อหลักฐานถูกวางไว้มั่นคง ต้นไม้แห่งชีวิตก็จะเจริญงอม และให้ผลคือความสงบและความสุข ลองพิจารณาดูเถิด การตื่นเช้า พร้อมจิตที่เปี่ยมเมตตา ก็เหมือนเรานำดอกไม้หอมมาวางไว้ในใจ ทั้งวันใจเราก็จะหอมหวาน และผู้คนรอบข้างก็จะได้รับกลิ่นหอมแห่งความดีนี้ด้วย ในทางกลับกัน หากตื่นมาแล้ว ตั้งจิตด้วยความโกรธหรือความหงุดหงิด ก็เหมือนเราเผาไฟในใจตนเอง ไฟนั้นย่อมลามไปเผาผลาญความสุขทั้งวัน ดังนั้น บุญยามเช้าที่เกิดจากการตั้งจิตดีๆ จึงเป็นรากฐานสำคัญ เป็นพลังที่ช่วยเปลี่ยนวันทั้งวันให้เป็นวันแห่งบุญ ไม่ต่างจากการเริ่มต้นเดินทางไกลด้วยก้าวแรกที่มั่นคง หากก้าวแรกถูกต้อง การเดินทางทั้งสายย่อมราบรื่น และจะนำเราไปถึงจุดหมายอย่างแน่นอน เมื่อเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า อย่าเพิ่งรีบเร่งลุกจากที่นอน จงหยุดใจเพียงครู่หนึ่ง หายใจลึกๆอย่างช้าๆ รับรู้ว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ รับรู้ว่าลมหายใจนี้ยังคงต่อเนื่อง แล้วเอ่ยคำขอบคุณเงียบๆในใจ ขอบคุณชีวิตที่ยังให้โอกาสเรา ขอบคุณธรรมชาติที่ยังโอบอุ้มเราไว้ นี่คือก้าวแรกของการตั้งจิตที่เต็มไปด้วยบุญ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งสติในลมหายใจ เพียงรู้ว่าเราหายใจเข้า และรู้ว่าเราหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเสแสร้ง แค่รู้และอยู่กับลมที่ไหลผ่าน การรู้เช่นนี้จะทำให้ใจเราคลายความฟุ้งซ่าน และกลับคืนสู่ความสงบ ขั้นที่สอง ระลึกถึงพระรัตนตรัย กราบพระในใจ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นครู ระลึกถึงพระธรรมอันเป็นทางพ้นทุกข์ และระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เพียงน้อมใจระลึกด้วยศรัทธา ใจก็จะอบอุ่น และเกิดพลังแห่งบุญอันประเสริฐ ขั้นที่สาม แผ่เมตตา เริ่มจากแผ่เมตตาให้ตนเอง เอ่ยเบาๆในใจว่า ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราพ้นทุกข์ ขอให้ใจเราสว่างไสว แล้วค่อยขยายออกไปสู่ครอบครัว คนที่เรารัก แม้กระทั่งคนที่เราเคยโกรธเคือง และสุดท้ายคือสรรพสัตว์ทั้งหลาย การแผ่เมตตานี้เหมือนการจุดแสงเทียนในความมืด ยิ่งแผ่มาก แสงสว่างก็ยิ่งขยาย ขั้นที่สี่ ตั้งจิตอธิษฐานในทางกุศล อธิษฐานว่า วันนี้เราจะไม่เบียดเบียนใคร เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราจะเป็นเหตุแห่งความสุขแก่ผู้อื่น คำอธิษฐานเช่นนี้เหมือนการวางเข็มทิศให้ชีวิต ทำให้การกระทำตลอดทั้งวันดำเนินไปบนเส้นทางบุญ เพียงเท่านี้ใช้เวลาไม่กี่นาที ใจเราก็จะถูกยกขึ้นสู่ความสงบ ความเมตตา และความตั้งมั่นในความดี และนี่เองคือการสร้างบุญใหญ่ตั้งแต่เช้า บุญที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ายิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับพันครั้ง เพราะบุญนี้ไม่ใช่เพียงพิธีภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน และเมื่อเราเริ่มต้นเช่นนี้ทุกเช้า ใจเราจะค่อยๆแข็งแรง อดทนต่อความทุกข์ และสว่างไสวด้วยธรรม ไม่ต่างจากการรดน้ำต้นไม้เล็กๆทุกวัน วันหนึ่งมันจะเติบใหญ่ แตกกิ่งก้านสาขา และให้ร่มเงาเย็นสบาย ฉันใดก็ฉันนั้น ใจเราที่ได้รับการบ่มเพาะด้วยการตั้งจิตดีๆทุกเช้า ย่อมเจริญงอมในเส้นทางแห่งบุญเช่นเดียวกัน ในทุกเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา หากเราเพียงแค่ตั้งจิตให้ดี ตั้งใจให้ใส ตั้งสติให้มั่น ก็เหมือนกับเราได้สวดมนต์ในใจโดยไม่ต้องขยับริมฝีปาก เหมือนกับเราได้ถวายดอกไม้หอมโดยไม่ต้องถือไปวัด และเหมือนกับเราได้บูชาพระธรรมโดยไม่ต้องรอเวลาใดๆ การตั้งจิตเช่นนี้ คือการสร้างบุญที่แท้จริง บุญที่เริ่มต้นจากใจ บุญที่ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องอาศัยสถานที่ แต่กลับยิ่งใหญ่และประเสริฐที่สุด เพราะบุญที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจบริสุทธิ์ บุญที่เกิดขึ้นจากการรู้จักกำกับใจให้ดีตั้งแต่แรกตื่น นั้นเป็นบุญที่ต่อยอดชีวิตทั้งวัน เปลี่ยนความคิดทั้งวัน และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากเช้าของเราถูกกำหนดด้วยใจดีใจดี ใจที่คิดถึงความเมตตา ใจที่คิดถึงการให้อภัย ใจที่คิดถึงการทำสิ่งที่เป็นกุศล ก็ย่อมทำให้ทั้งวันนั้นเต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ที่ส่งต่อถึงผู้คนรอบข้าง และย้อนกลับมาหาเราอย่างไม่ขาดสาย การไปวัดนับพันครั้ง หากใจยังฟุ้งซ่าน ยังโกรธ ยังอิจฉา บุญก็เหมือนน้ำที่รินลงบนใบกล้วย ไม่อาจเก็บไว้ได้ แต่เพียงแค่การตื่นเช้าแล้ว ตั้งจิตให้สงบ ให้ผ่องใส ให้แน่วแน่ในความดี ก็เปรียบเหมือนเราได้สร้างมหาสมุทรแห่งบุญไว้ในใจ ที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้ และจะคอยประคองเราให้ก้าวเดินในเส้นทางชีวิตอย่างมั่นคง อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความหมาย เมื่อตื่นเช้า ก่อนที่เราจะเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ ก่อนที่เราจะรีบร้อนกับภารกิจทั้งหลาย หากเราเพียงหลับตาเบาๆแล้วหายใจลึกๆ น้อมจิตให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วตั้งใจว่า วันนี้เราจะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนใคร วันนี้เราจะพูดแต่สิ่งที่อ่อนโยน วันนี้เราจะทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เพียงเท่านี้หัวใจก็สว่าง ความคิดก็ใส บุญก็เกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ต้องก้าวออกจากบ้าน การตั้งจิตตอนเช้าเปรียบเหมือนการหยอดเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่เราวางลงในดินของจิตใจ หากเป็นเมล็ดแห่งความโกรธ ความอิจฉา ความหงุดหงิด ทั้งวันก็ย่อมงอกงามแต่สิ่งที่ขมขื่น แต่หากเป็นเมล็ดแห่งเมตตา กรุณา ความกตัญญู ทั้งวันก็ย่อมเต็มไปด้วยดอกไม้แห่งความสุข ผลแห่งความสงบ และร่มเงาแห่งบุญที่แผ่ไปยังคนรอบข้าง เพราะแท้จริงแล้ว บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกแรงไปเสาะหาไกล ไม่ใช่สิ่งที่มีเพียงในพิธีกรรม แต่บุญคือการมีสติรู้เท่าทันใจ และกำกับใจให้ตั้งอยู่บนความดี การทำแบบนี้ทุกเช้า คือการสร้างหลักฐานแห่งชีวิตใหม่ ในทุกๆวัน เหมือนเราได้เกิดใหม่อีกครั้ง ได้มีโอกาสเริ่มต้นอีกครั้ง และได้เดินไปบนเส้นทางที่สว่างไสวด้วยปัญญา เมื่อเราตั้งจิตดีๆตอนเช้า บุญที่เกิดขึ้นในใจนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเราเอง แต่ยังแผ่ซ่านออกไปสู่ครอบครัวอย่างแนบแน่น เมื่อเรามีจิตสงบ พูดด้วยถ้อยคำอ่อนโยน ย่อมทำให้บรรยากาศในบ้านอบอุ่น ผู้เป็นพ่อแม่ย่อมยิ้มได้ ผู้เป็นคู่ครองย่อมรู้สึกถึงความเข้าใจ ลูกๆก็จะซึมซับความอ่อนโยนนั้น โดยไม่ต้องสอนด้วยคำพูด แต่เรียนรู้ผ่านการกระทำที่เปี่ยมด้วยเมตตา บุญที่เริ่มจากการตั้งจิตในเช้าเพียงไม่กี่อึดใจ สามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งครอบครัวดำเนินวันใหม่ ด้วยพลังที่สดใส บ้านที่เต็มไปด้วยคำพูดดีๆ เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อ ก็เหมือนวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางใจ เป็นสถานที่พักพิงให้กับทุกคนในครอบครัว และไม่เพียงเท่านั้น บุญที่เกิดจากใจตอนเช้ายังส่งผลต่อการทำงานและหน้าที่การงาน เพราะเมื่อใจเราสงบ เรามีเมตตา เรามีเจตนาที่ดีต่อผู้อื่น เราก็ย่อมทำงานด้วยความตั้งใจ ด้วยความซื่อสัตย์ และด้วยความเอาใจใส่ ผลงานย่อมออกมาดี ผู้ร่วมงานก็ย่อมศรัทธาและไว้วางใจ สิ่งเหล่านี้เองคือผลของบุญที่ปรากฏในรูปแบบที่จับต้องได้ ในทุกความสำเร็จ ในทุกความก้าวหน้า ดังนั้น บุญตอนเช้าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย หากแต่เป็นพลังเงียบที่เปลี่ยนทั้งชีวิต ทั้งครอบครัว และทั้งหน้าที่การงานให้เจริญงอมไปพร้อมกัน เมื่อเราตั้งจิตดีๆตั้งแต่เช้า นอกจากจะส่งผลต่อครอบครัวและงานการ ยังช่วยประคับประคองสุขภาพกายและใจให้เบาสบาย เพราะใจที่ไม่เต็มไปด้วยความกังวล ความโกรธ หรือความเครียด จะทำให้ร่างกายไม่ถูกเผาไหม้ด้วยพิษของอารมณ์ หัวใจก็เต้นเป็นจังหวะปกติ ลมหายใจก็สม่ำเสมอ ร่างกายก็ทำงานได้อย่างสมดุล สุขภาพจึงดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดภายนอกมากนัก ในทางตรงกันข้าม หากใจเราเริ่มต้นวันด้วยความหงุดหงิด ความเร่งรีบ หรือความไม่พอใจ ทั้งวันร่างกายก็จะตึงเครียด โรคภัยก็มีโอกาสถามหา เพราะใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว หากใจดี กายก็ผ่อนคลาย หากใจสงบ กายก็เป็นสุข นี่แหละคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสชี้ว่า การตั้งจิตในทางดีตั้งแต่ยามเช้า บุญยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับพันพันครั้ง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การสร้างบุญเพื่อหวังผลในภพหน้า แต่คือการสร้างสุข สร้างความหมาย และสร้างพลังแห่งชีวิตในปัจจุบันนี้เอง และเมื่อเราฝึกทำบ่อยๆ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ใจเราก็จะสว่างไสวเหมือนแสงอาทิตย์แรกยามรุ่งอรุณ พร้อมที่จะนำพาเราและคนรอบข้างให้ก้าวไปในเส้นทางแห่งบุญ แห่งความสุข และแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ดังนั้น อย่ามองข้ามเช้าวันใหม่ที่เราลืมตาตื่น เพราะทุกเช้าคือโอกาสในการปลูกบุญ โอกาสในการกำหนดทิศทางชีวิต เพียงเราตั้งจิตดีๆ ตั้งใจเป็นผู้มีเมตตา มีสติ และทำสิ่งเล็กๆที่ถูกต้อง ผลบุญนั้นยิ่งใหญ่กว่าการไปวัดนับพันครั้ง เพราะบุญที่แท้จริงอยู่ในใจ อยู่ในความคิด อยู่ในการกระทำเล็กๆที่เราทำซ้ำทุกๆวัน และสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆหล่อหลอมชีวิตให้เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ มีใจที่สว่างไสวในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา มีชีวิตที่เบิกบาน ครอบครัวที่อบอุ่น การงานที่เจริญรุ่งเรือง และมีเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยบุญกุศลและปัญญา หากท่านชอบเนื้อหาในแนวทางธรรมสร้างแรงบันดาลใจนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆที่จะช่วยหล่อเลี้ยงใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปทุกวันนะครับ